มาดูโจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ปี หกเจ็ด ม.ต้นข้อ สอง กันต่อนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้า x และ y เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการตัวนี้นะครับ สมการ เก้ากำลัง x บวก ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็และสมการตัวนี้ก็คือ ห้า ยกกำลัง y กำลังสองนะนี้ แล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาค่าที่มากที่สุดของ y ลบ x มาข้อนี้ก็คือเราต้องแก้สมการหาค่า x ให้ได้จากสมการตัวนี้ แล้วก็หาค่า y ให้ได้นะครับ จากสมการตัวข้างล่างนี้นะ ก็เริ่มกันเลยนะครับ อ่ะสมการตัวแรกนะครับ เราจะหาค่า x กันนะ ก็ เก้า ยกกำลัง x บวก ศูนย์จุดห้า บวกกับ สามกำลัง x บวกหนึ่ง แล้วก็เท่ากับ สามกำลัง x ลบหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้เราจะลองจัดรูปกันดูนะ เลขเก้าตัวนี้ พี่ปรับให้มันกลายเป็น สามกำลังสองนะครับ กำลังสองแล้วก็ตรงนี้เป็น x บวก ศูนย์จุดห้า เนาะอ่ะบวกกับ สามกำลัง x บวกหนึ่งตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวขอโทษด้านนอกนะครับสามกำลัง x บวกหนึ่ง เราสามารถใช้ในเรื่องของสมบัติเลขยกกำลังช่วยได้นะ ก็คือเราสามารถปรับให้เขาเนี่ยเป็นสามกำลัง x คูณสามกำลังหนึ่งได้นั่นเองนะก็เป็นสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ดังนั้นถ้าเราปรับอีกนิดนึงก็คืออะไรครับสามคูณสามกำลัง x นะครับ หมายความว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำการเปลี่ยนเป็นสามคูณสามกำลัง x นะ อ่ะโอเคเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยก็เขียนเป็นสามคูณสามกำลัง x เท่ากับนะครับ สามกำลัง x ลบหนึ่งตัวนี้ปรับยังไงดีนะ ก็ทดข้างๆนะครับก็สามกำลัง x ลบหนึ่งเนี่ย น้องสามารถปรับให้เขาเป็นสามกำลัง x คูณสามกำลังลบหนึ่งได้ ก็คือสมบัติเลขยกกำลังนั่นเองนะ ทีนี้สามกำลังลบหนึ่งตัวนี้มันก็คือ เศษหนึ่งส่วนสาม นะครับแล้วก็คูณกับสามกำลัง x นั่นเองนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จะปรับตัวนี้ปรับตัวสามยกกำลัง x ลบหนึ่งตัวนี้นะครับให้กลายเป็น หนึ่งส่วนสามคูณสามกำลัง x นะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนกันเลยก็ เขียนเป็น หนึ่งส่วนสามคูณสามกำลัง x แล้วก็บวกด้วยหนึ่งส่วนสามตัวหลังนะ โอเคทีนี้ ไอตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทดด้านข้างต่อนะครับ เดี๋ยวขอลบก่อนหน้านี้ทิ้งนะอ่า ก็ สามยกกำลังสองทั้งหมดเนี่ยยกกำลัง x บวก ศูนย์จุดห้า เราสามารถใช้สมบัติเลขยกกำลังก็คือเป็นสามกำลังสองคูณกับ x บวก ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะ ทีนี้เวลาเราคูณในรูปแบบของติดวงเล็บเนี่ยเราก็กระจายเข้าไปนะครับก็จะได้เป็น สามกำลังสอง x บวกด้วยสองคูณกับ ศูนย์จุดห้า มีค่าเป็น หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังช่วยนะก็คือสามกำลังสอง x คูณ สามกำลังหนึ่งนั่นเองนะ ทีนี้น้องก็สามารถปรับได้คือสามคูณสามกำลังสอง x นะครับ อ่ะทีนี้ทีนี้ ตัวนี้นะเราสามารถปรับได้อีกนิดหนึ่งก็คือสามารถปรับเป็นสามคูณ สามกำลัง x แล้วก็ ยกกำลังสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนตัวด้านหน้าสุดตัวนี้นะครับนี้นะให้กลายเป็นสามคูณสามยกกำลัง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ อ่ะเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเลยก็เป็นสามคูณกับ สามกำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ สามคูณสามกำลัง x เท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วนสามคูณสามกำลัง x แล้วก็บวกหนึ่งส่วนสามนะ ถึงตรงนี้เราก็ปรับให้มันอยู่ในรูปอะไรครับตอนนี้น้องลองสังเกตดูว่าน้องจะเห็นว่า เรามีสามกำลัง x เหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเหลี่ยมมันอีกแล้วนะครับเราจะ ทำการ กำหนดตัวแปรนะครับสมมติว่าให้ a แล้วกันนะครับเป็นสามกำลัง x นะ ก็ เขียนไปเลยนะครับให้ a เนี่ยคือสามยกกำลัง x แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ ลองกำหนดให้ a เป็นสามกำลัง x แล้วน้องก็ลองแทนค่าดูนะครับน้องก็ จะได้ว่าอะไรครับจะได้ สาม a กำลังสองนะครับเพราะว่าสามกำลัง x เราให้เขาเป็น a นะ สาม a กำลังสองบวกกับ สาม a เท่ากับหนึ่งส่วนสาม a แล้วก็บวกหนึ่งส่วนสามนะ เราก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้ทีนี้อ่ะเดี๋ยวทดข้างๆทดข้างๆพี่ขอลบทิ้งนะครับ ทีนี้นะครับน้องลองสังเกตว่ามันติดเศษส่วนนะครับ เวลาติดเศษส่วนเนี่ย ให้เราเอาตัวส่วน คูณตลอดนะครับเพื่อกำจัดตัวส่วนทิ้งไปจะได้แก้สมการได้ง่ายขึ้นนะ ก็เอาสามคูณตลอดแล้วกันนะเอาสามคูณตลอด สามคูณตลอดนะก็จะได้ว่า สามคูณสามตัวนี้ก็เก้านะครับ เก้า เอ กำลังสองบวกกับ เก้า เอ แล้วก็เท่ากับอะไรเนี่ย ตัวนี้ถ้าเราสามคูณเข้าไปก็ตัดกันนะครับก็จะเหลือแค่ a เนาะ ก็เขียน a นะครับแล้วก็บวกด้วยเลยครับ เอาเลขสามคูณตรงนี้ด้วยก็ตัดกันได้หนึ่ง โอเค ทีนี้เราก็จะแก้สมการได้ง่ายขึ้นแล้วก็ ย้าย a ไปลบนะครับได้ เก้า เอ กำลังสองบวก แปด เอ แล้วก็ลบหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์ ที่อย่าลืมนะครับเราตั้ง a เป็นสามกำลัง x นะเดี๋ยวเราจะแทนค่ากลับตอนท้ายนะครับ มาดูสมการของเราต่อนะ พอได้แบบนี้แล้วก็ ทำการแยกสองเล็บนะครับแยกสองเล็บได้เป็น ได้เป็น เก้า เอ แล้วก็ตรงนี้เป็น a เท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็ได้ลบหนึ่งก็เอา ลบหนึ่งวางตรงนี้นะอันนี้เลขหนึ่งอ่ะโอเค ทีนี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าตัว a ของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ a ของเรามีค่าเป็น ก็จะได้ เก้า เอ ลบหนึ่งเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ตัวหนึ่งแล้วก็ a บวกหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์เนาะ ทีนี้ย้ายข้างไปก็ a ของเราจะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนเก้าอีกตัวก็ a มีค่าเป็นลบหนึ่งเนาะ แล้วก็เนื่องจากว่า a ของเราเนี่ยเขาคืออะไรครับ a ของเราอาจจะพี่เขียนต่อตรงข้างๆนี้แล้วกันนะ a ของเราคือ สามกำลัง x นะครับเราตั้งไว้ให้เขาเป็นสามกำลัง x ใช่ปะเราก็เขียนว่า a ของเราเนี่ยเขาคือสามกำลัง x จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเก้าแล้วก็อีกตัวก็คือ สามกำลัง x มีค่าเป็นลบหนึ่งเนาะ อ่ะทีนี้ก็ เลขสามยกกำลังเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ติดลบนะครับเลขยกกำลังมาจะติดลบไม่ได้นะงั้นหมายความว่าตัวข้างหลังเนี่ยใช้ไม่ได้นะ เราก็ปรับตัวนี้แล้วกันนะครับสามกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนเก้าตัวนี้น้องสามารถปรับเป็นหนึ่งส่วนสามกำลังสองแล้วก็ได้เป็นสามกำลังลบสองดังนั้นเราจะได้แล้วว่าตัว x ของเราเนี่ยมีค่าเป็น ลบสองนั่นเองนะ ตอนนี้เราได้แล้ว x เราเป็นลบสองนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องไปหาค่า y ต่อค่า y เนี่ยเราหาได้จากสมการตัวนี้นะครับ สมการตัวนี้นะครับห้ายกกำลัง y กำลังสองลบสาม y เท่ากับจุดสี่เนาะ ก็แก้สมการกันต่อนะครับตัว x เก็บไว้ก่อนนะเก็บตัว x ไว้ก่อน ตรงนี้ขยับนิดนึง ทีนี้ เราจะหาตัว x กันนะก็ จากห้ากำลัง y กำลังสองลบสาม y เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนี้เราอาจจะลองปรับฟอร์มดูนะครับพี่สังเกตว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ เนี่ยเราสามารถ เปลี่ยนให้เขาอยู่ในรูปของสี่ส่วนร้อยได้นะ ก็ลองปรับดูก่อนนะครับ ห้ายกกำลัง y กำลังสองลบ สาม y ตัวนี้ก็สี่ตัดได้เป็นอะไรครับหนึ่งส่วนยี่สิบห้าเนาะ หมายความว่าอะไรตอนนี้เราได้ห้ายกกำลัง y กำลังสองลบ สาม y เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบห้าซึ่งหนึ่งส่วนยี่สิบห้าตัวนี้มันก็คือหนึ่งส่วนห้ากำลังสองเนาะ อ่ะแล้วก็ สามารถปรับให้อยู่ในรูปของอะไรครับห้ากำลังลบสองนะ โอเคพอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะ เราสามารถจับตัวนี้นะครับจับตัวนี้เท่ากับกันได้นะเพราะว่าตอนนี้ฐานเขาเป็นเลขห้าเหมือนกันแล้ว อ่ะก็เขียนไปเลยว่าอะไรครับ y ยกกำลัง สองลบ สาม y เท่ากับลบสองนะ ย้ายข้างมานะครับ y กำลังสองลบ สาม y บวกสองเท่ากับศูนย์ อ่ะแล้วก็แยกสองวงเล็บกันนะครับ y ลบสอง y ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์เนาะ y ของเราก็จะมีค่าเป็นหนึ่งแล้วก็ เลขสองนะครับ อ่ะได้ค่า y แล้วก็เก็บค่า y ไว้หน่อยนะ ค่า y ดอกจันไว้นิดนึงทีนี้ เราไปลองสังเกตดูนะครับว่าค่า x เนี่ยเราหาได้ลบสองนะค่า y เราหาได้ หนึ่งกับสองเนาะ โจทย์เขาถามว่าเอา y ลบ x ให้ได้ค่าที่มากที่สุดแล้วก็ตอบเขาไปนะ ก็ลองกันก่อนนะครับ y ลบ x ที่มากที่สุดจะใช้ตัวไหนนะก็ถ้าเราใช้ y เป็นหนึ่ง แล้วก็ x เป็นลบสองนะครับ ลบกันก็จะมีค่าเป็นสามเนาะ อันนี้ตัวแรกนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ y เป็นเลขสองลบกับค่า x ที่เราได้คือลบสองเนี่ย ถ้าเราลบกันจะได้เป็นสี่นะตัวไหนมากกว่ากันครับ สี่มากกว่าเนาะ คำตอบในข้อนี้ก็คือตอบสี่นะครับ ตอบสี่นั่นเองนะ โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สองนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ